เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงรู้สึกกระวนกระวายใจ ทุกครั้งที่เห็นเพื่อนโพสต์รูปไปเที่ยวงานสังสรรค์ที่เราไม่ได้ไป นั่นคือสัญญาณของ FOMO หรือ Fear of Missing Out ที่นักจิตวิทยาพบว่าส่งผลกระทบต่อผู้คนถึง 7 ใน 10 คน งานวิจัยจากมหาวิทยาลัย California State University พบว่า FOMO เกิดจากการทำงานของสารเคมีในสมองชื่อโดปามีน โดปามีนจะหลั่งออกมาเมื่อเราคาดหวังผลตอบแทนจากกิจกรรมต่างๆ แต่เมื่อเราพลาดโอกาสไป สมองจะตีความว่าเป็นการสูญเสีย สถิติจาก American Psychological Association เผยว่าคนที่มี FOMO สูง มักใช้โซเชียลมีเดียมากกว่า 3 ชั่วโมงต่อวัน ทั้งนี้เพราะการเลื่อนดูโพสต์ต่างๆ กระตุ้นให้สมองหลั่งโดปามีนแบบไม่แน่นอน เหมือนการเล่นการพนัน นักจิตวิทยาจาก University of Pennsylvania พบว่า FOMO ทำให้คุณภาพการนอนลดลง 23% และเพิ่มความเครียดขึ้น 40% ความรู้สึกนี้ส่งผลต่อการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน ทำให้เราเลือกกิจกรรมตามคนอื่นมากกว่าความต้องการของตัวเอง วิธีแก้ไขคือการฝึกสติ จำกัดเวลาใช้โซเชียลมีเดีย และโฟกัสกับสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน กดแชร์ให้คนที่คุณรักหรือคนที่คุณนึกถึง ด้วยรักจากหัวใจคุณครูลูกหวายค่ะ